กกต.สรุปภาพรวมเลือกสวระดับอำเภอทั่วประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เตรียมเลือกระดับจังหวัด สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้นายแสวงบุญมีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแถลงสรุปการเลือกสวระดับอำเภอทั่วประเทศทั้ง เก้าร้อยยี่สิบแปด แห่งนะคะว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประชาชนเข้าร่วมสังเกตการณ์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสอดส่องการทำงานของเจ้าหน้าที่และได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่จัดการเลือกสวจนผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยเกือบทุกหน่วยได้เสร็จสิ้นและปิดการคัดเลือกไปราว สิบห้านาฬิกานะคะทั้งนี้ท่านบอกว่าพบปัญหาอยู่บ้างค่ะอย่างเช่นผู้สมัครจำนวนหนึ่งรายงานตัวไม่ทัน เก้านาฬิกา
อืม
แล้วก็มีกรณีที่มีผู้สมัครในจังหวัดนนทบุรีสวมใส่หูฟังบลูทูธเข้าไปในพื้นที่คัดเลือกนะคะจึงได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษนอกจากนี้ค่ะยังมีผู้สมัครในจังหวัดสิงห์บุรีป่วยกระทันหันจนต้องออกจากพื้นที่ทำให้เสียสิทธิในการคัดเลือกท่านเลขาธิการกกต.นะคะยังได้ชี้แจงถึงขั้นตอนหลังจากนี้นะคะว่าผู้อำนวยการการเลือกตั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอจะติดประกาศผลการนับคะแนนหน้าสถานที่เลือกสำหรับผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด สาม อันดับแรกของแต่ละกลุ่มอาชีพในระดับอำเภอนะคะแล้วก็จะได้เข้ารอบการคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไปโดยในวันนี้ค่ะ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะผู้อำนวยการ การเลือกระดับอำเภอจะส่งรายชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในระดับอำเภอให้ผู้อำนวยการในระดับจังหวัดพร้อมเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์กกต.และแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะเพื่อให้สาธารณชนรับทราบต่อไปและจะมีการทำเอกสารแนะนำตัวให้ผู้สมัครในระดับจังหวัดได้รู้จักกันและคัดเลือกในระดับจังหวัดต่อไปในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะโดยท่านย้ำนะคะว่ากระบวนการเลือกในระดับจังหวัดจะเหมือนกับระดับอำเภอแต่จะไม่ยากเท่าระดับอำเภอนะคะเพราะว่าในระดับอำเภอจะมีบางกลุ่มอาชีพที่มีผู้สมัครและไม่มีผู้สมัครและบางกลุ่มมีผู้สมัครเพียงคนเดียวเพราะว่าในระดับจังหวัดผ่านการกรองในระดับอำเภอมาแล้วจึงคาดว่าจะไม่มีปัญหานะคะ
ใช่แล้วครับ
สำหรับในกรณีที่มีผู้สมัครเห็นว่าการเลือกเมื่อวานนี้ไม่เป็นธรรมนั้นท่านเลขาธิการกกต.ก็ระบุว่าผู้สมัครสามารถร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งได้ตามขั้นตอนต่อไปภายในสามวัน นับตั้งแต่วันนี้นะคะโดยจากนี้ไปค่ะนะคะก็เตรียมเข้าสู่ในส่วนของการเลือกสวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัดในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นนะคะได้กำหนดจำนวนสวไว้ สองร้อย คนให้มีที่มาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันหรือทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคมโดยจะต้องผ่านการเลือก สาม ระดับค่ะคือระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศและเมื่อวานนี้ได้ดำเนินการเลือกสวระดับอำเภอเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ครับ